อ่ะมาดู week สักนิดหนึ่งครับ ไม่รู้นะทำไมใจผมรัก sideway อ่ะ ไม่รู้ว่าทำไมใจผมรัก sideway คือเหมือนมันยังไม่ได้แบบ มันไม่ได้เบรกขนาดเหมือนทุกๆครั้งอ่ะ มันต้องเบรกอ่ะ เนี่ยมันต้องเบรกอย่างน้อยมันก็ต้องเบรกอ่ะ ต้องเบรกต้องยืนต้องหลุดอ่ะสามพันสี่ร้อยห้าสิบเป็นอย่างน้อย แต่เมื่อวานก็ไม่ได้ยืนไม่ได้หลุด แล้วเดี๋ยวมันจะมีต้านอีกตัวหนึ่งสามพันห้าร้อยคือถ้าเกิดว่ามันยังแบบ sideway sideway ติดติดอะไรแถวเนี้ยก็ก็อาจจะต้องรอไปก่อน แต่ถ้าเกิดว่ามันเบรกมาได้ ถ้ามันเบรกมาได้มันก็มีระยะ จะไปลุ้นกันสามพันแปดจะไปลุ้นกันสี่พันผมก็ไม่ไม่ไม่ได้ว่า แต่ว่าอย่างที่ผมบอกถ้ามันยังไม่เบรกอ่ะ แล้วมันเบรกแล้วเหรอคำถามคือเบรกแล้วเหรอ ถูกป่ะ ผมแค่รอจังหวะว่าอ่ะถ้าเกิดว่า มันไปไม่ได้ ผมก็จะกลับมา short แต่ถ้าเกิดมันไปได้ก็ไม่ได้ห้าม ผมบอกว่าผมไม่ได้เป็นผู้กำหนดราคา ถูกไหมผมเน้นย้ำกับทุกท่านเสมอผมไม่ใช่ผู้กำหนดราคา ผมคือผู้ตาม เป็นผู้ตามที่ดี แค่มันไปทางไหนขอชัดๆ อย่าแบบโอ้ยไม่แน่นอนไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ผมก็ไม่เอา นะเพราะฉะนั้น หลุดให้ได้สิ ถ้าจะไปต่อหลุดให้ได้ ยืนให้ได้ ยืนได้หลุดได้ไปต่ออ่ะโอเคไม่เถียง แต่ช่วงนี้ก็อย่างที่เห็นว่าราคามันติด sideway ถูกป่ะ ราคามันติด sideway อ่ะเนี่ย ถามว่าการกระชากขึ้นมาแบบเนี้ยไม่เคยเกิดเหรอ ก็เคยเกิดนะ ไม่ใช่ว่าไม่เคยเกิด ซึ่งกระชากขึ้นมาแล้วมันไม่หลุดต้านอ่ะ แล้วยังไงอ่ะ อาทิตย์หน้าไม่แทงคืนต่อเหรอ เกิดได้ไหม เกิดภาพนี้ได้ไหม อันนี้ผมแค่เดาเฉยๆนะแค่แค่พูดจากสิ่งที่มันเคยทำสิ่งที่มันเคยเป็น ทิ้งไม่ได้หรอ ทิ้งได้ดิเราพูดถึงความน่าจะเป็น ไม่ได้พูดถึงสิ่งที่ อนาคตจะต้องเป็น ถูกไหมเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกถ้าจะกลับไปบายต้องหลุดถ้าไม่หลุดผมรอครับ ถ้าจะบายต้องหลุดยืนย่อบายอ่ะตรงเนี้ยได้ของถูกแต่ถ้าเกิดว่ามันไปไม่ได้ตอนนี้ผมยังให้ความเป็น sideway อยู่แล้วก็ ถ้าเกิดเห็นสัญญาณกลับตัวลงปุ๊บผมมาลุ้นเอาสามพันร้อยเลยครับ เหมือนเดิม ไม่ได้ทำให้ความคิดผมเปลี่ยนไปเลยการขึ้นมาสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็ระวังหน่อยแล้วกันนะครับ ระวังหน่อยแล้วกัน ผมก็ไม่ใช่ผู้มาจากอนาคตซะด้วย แต่ผมอยู่กับสิ่งที่มันเป็น ผมไม่ได้อยู่กับสิ่งที่เราจินตนาการเอานะ อันนี้คือสิ่งที่มันเป็นนะครับ ถูกป่ะ ใครจะเถียงว่ามันหลุดกรอบ sideway แล้วบ้าง ใครจะเถียงไหมว่าหลุดกรอบ sideway ไปแล้ว มีไหมเฮ้ย ตอนนี้ราคาเป็นขาขึ้น อันนี้เราคุยกันที่ week นะ ตอนนี้เราคุยกันที่ week นะ เราไม่ได้คุยกันที่ห้านาทีนะ <coughs> ถ้าห้านาทีหนึ่งชั่วโมง ผมไม่เถียงเลยว่ามันขึ้นไม่เถียงครับ แต่เรากำลังคุยกันที่ week ถูกไหมเพราะนั้นมองด้วย week แล้วใครจะเถียงมาว่า เฮ้ย ตอนนี้เป็นขาขึ้น เพราะนั้นต้องไปดูแล้วว่าการที่เป็นขาขึ้นของคุณเนี่ย เอาอะไรมาวัด อืม ถ้ามองด้วย week นะครับ แต่ถ้าเกิดแบบไปมองเล็กๆเล็กๆอย่างหนึ่งชั่วโมงโอเคขึ้นไม่เถียง ไปมองสี่ชั่วโมงอ่ะมาขึ้นไม่เถียง ไปมอง day ไม่เถียงครับ เพราะว่า day ก็อย่างที่ผมบอกว่าอ๋อมันก็ขึ้นมาตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาไง ผมถึงบอกว่า ผมอะมองแล้วมันขึ้นไง ผมก็เลยรอ ผมถึงใช้คำว่า รอ day กลับตัวลงไง ก็เพราะมันขึ้นไงครับ ถามว่าจะต้องรอนานแค่ไหนไม่รู้ แต่ผมมองว่า ถ้ากลับตัวแถวนี้นะ สมมุตินะ <coughs> ถ้ากลับตัวแถวนี้นะ สมมุติ sideway นะ สักสักครึ่งเดือนนะ แล้วแทงลงนะ ผมบอกเลยผมกดเอาจับจริงๆ สามพันสองร้อยห้าสิบ สามพันหนึ่งร้อยครับ นั่นคือเป้าครับ แล้วถามว่าจะรู้ไหมว่าจะต้องกลับตัวไม่รู้ ไม่รู้ แต่ถ้าเกิดอะโดนแน่ ผมบอกเลย ถ้าเกิดเกิดสัญญาณกลับตัวตรงนี้นะ โดนแน่ โดนผมแน่ โดนกูแน่ อ่า ถูกว่า แต่ไม่รู้ไง เพราะนั้นถ้าเกิดว่า <coughs> มันยังอยู่ในสภาวะที่โอเค มันอาจจะทดสอบต้านหน่อย ขึ้นทดสอบต้านหน่อย ทดสอบ สามพันห้าร้อย หน่อย แล้วก็ยังไม่ลงนะ สมมติยังไม่ลงโลก็ยังยกขึ้นแล้วแทงทะลุย่อมาเดี๋ยวก็จะโดนผมบายด้วย แล้วเดี๋ยวตามไป นะถ้าเกิดว่ามันขึ้นได้ นะครับถ้าขึ้นได้เดี๋ยวตามไปไม่ต้องห่วงเลย แต่มันยังขึ้นไม่ได้ไงยังไม่ได้หลุดลอยขนาดนั้นอ่ะ ผมถึงบอกว่าเอ้ยระวังระวังหน่อยนะแถวแถวเนี้ยผมละ กลัวมันจะแบบ เปิดไฟล่อเมาหรือเปล่า ใช่การเปิดไฟล่อเมาหรือเปล่า แล้วก็ลูดเด็ดปีกซะทีเนี้ยทีนี้กลายเป็นว่าดอยซ้ำที่สูงสูงขึ้นไปอีก นะครับอันนี้ระวังนะครับระวัง คือ ผมอาจจะระวังมาสักพักแล้วเพราะว่าจริงๆด้วยด้วย time frame ระดับเดือนเนี่ยมันสูงมากๆผมถึงไม่ค่อยรักฝั่ง buy สักเท่าไหร่แต่เพียงแต่ว่าสัญญาณกลับตัวมันก็ยังไม่เกิด อันนี้ก็ต้องระวัง นะครับไปกันตามจังหวะ การพักการรอจังหวะก็บางทีมันก็รอกันเป็นเดือนๆอ่ะผมเล่นภาพใหญ่อ่ะบางทีรอเป็นเดือนรอเป็นสามเดือนก็มี ไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับผมนะครับนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เดย์ขึ้นอยู่ แต่ว่าใกล้ต้านมากๆให้ระวัง เดย์ขึ้นอยู่ใกล้ต้านมากๆให้ระวังใครที่รักฝั่ง buy เล่นฝั่ง buy อยากจะเล่นยังเล่นได้สำหรับฝั่ง buy นะครับแต่ต้องไม่ใช่ไม้ day แล้วนะอาจจะต้องไปเล่นไม้หนึ่งชั่วโมง ไม้สี่ชั่วโมงไปรอดูจังหวะที่มันยกขึ้นมาตรงเนี้ยคนเล่นสี่ชั่วโมงคนเล่นหนึ่งชั่วโมงก็เกาะเทรนไปได้แต่ว่าจังหวะของ day ถ้าเกิดจะ buy เนี่ยมันต้องรอลงมานี่ สามพันสามร้อย เจ็ดสิบแปดสิบนี่ถ้าเกิดอยากจะ buy ไม้ day นะครับจังหวะตรงเนี้ยโดยที่ยังไม่หลุดกรอบเนี่ยก็จะต้องลงมาย่อ แล้วเล่นที่ตรงนี้เพราะถ้าเกิดว่าคุณมาซื้อตรงนี้ถือว่าแพงสำหรับ day ด้วย นะครับควรจะย่อย่อก่อน อ่า